สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารนะครับล่าสุดกับโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ ที่รัฐบาลประกาศจะใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ต่อจากโครงการเราชนะนะครับซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาดูในรายละเอียดนะครับในจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ จำนวนเงินแต่ละคนที่จะได้รับนะครับ จากเงินกู้ 200,000 ล้านบาทที่เหลืออยู่นะครับว่าจะได้กันเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ รัฐบาลเตรียมดันมาตรการคนละครึ่งเฟส3และลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจลั่นหลังจากเดือนพฤษภาคมนี้มีมาตรการเพิ่มเติมแน่นะครับ นายสุพัฒนพงศ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวว่า มาตรการกระตุ้น การบริโภคภายในประเทศนะครับอาจจะต้องมีมาตรการคนละครึ่งเฟส3ซึ่งยังมีงบประมาณจากเงินกู้ 200,000 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ดีในวันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับ เงินจากมาตรา 33 ล้อลักกันนะครับจะโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งจะเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ นายสุพัฒนพงศ์กล่าวต่ออีกว่านะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเยียวยาเพราะจากนี้ไปการบริหารการจัดการเรื่องงบประมาณนะครับในการช่วยเหลือประชาชน มีวิธีการช่วยตรงนะครับไม่ต้องไปอ้อมผ่านหน่วยงานทำให้มีความไม่แน่ชัดไม่แน่ใจแม้กระทั่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกระบวนการคัดเลือกยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะยังมีคนที่ตกหล่นพอสมควรทำให้ต้องหาทางแก้ไขนำไปสู่การลงทะเบียนระบบสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปนะครับนายสุพัฒนพงษ์ระบุ ส่วนนายกฤษดานะครับปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าเตรียมหารือนโยบายกับนายสุพัฒนพงษ์นะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับในการขยายมาตรการคนละครึ่งเฟส3นะครับเนื่องจากมาตรการเฟส1และ2จะครบกำหนดในวันที่31มีนาคมนี้นะครับจะขยายต่อไปเลยหรือไม่หรือเป็นช่วงใดนะครับและจะครอบคลุมผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม15ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์เดิมไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะครับหรือจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับให้สิทธิ์กับทุกคนที่อยากได้นะครับ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ ต้องแก้ไขข้อบกพร่องเดิมที่มีในโครงการเฟส1และ2เช่น จะต้องรวมภาคการบริการจากเดิมให้ซื้อได้เฉพาะสินค้านะครับ ซึ่งจะต้องขอหารือกับธนาคารกรุงไทยว่ามีภาคบริการจะเข้าร่วมกับโครงการนะครับในฐานะข้อมูลมากน้อยแค่ไหน และสาเหตุที่ควรขยายมาตรการเฟส3ออกไปนะครับเพราะเห็นว่าต้องการรักษาแรงส่งให้เศรษฐกิจฟื้นฟูต่อไปได้ เป็นการช่วยเหลือทุกภาคส่วนนะครับทั้งร้านค้ารายเล็กทั้งสินค้าและบริการกว่า2ล้านรายนะครับให้มีส่วนร่วมช่วยกันจับจ่ายใช้สอยคนละครึ่งกับรัฐบาลนะครับ ส่วนวงเงินที่จะให้เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะไม่ได้ให้500บาทเหมือนเฟส2นะครับซึ่งอาจจะน้อยไป แต่หากจะจ่ายให้รายละ 3,000 ถึง 3,500 บาท นาน3เดือนนะครับ ก็ต้องดูว่ามีเงินเหลือพอหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้เงินกู้นะครับจากพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทในส่วนวงเงินเยียวยา 5.5 แสนล้านบาทนั้นนะครับใช้ไปเกือบหมดแล้วนะครับ จึงเหลือวงเงินในส่วนฟื้นฟูอีก2แสนล้านบาท ที่จะนำมาใช้ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายนโยบายว่าจะจ่ายได้เท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับ มาลองคำนวณดูนะครับ จากเงิน2แสนล้านบาทที่รัฐบาลเหลืออยู่นะครับ คือถ้าเอามา หารคน30ล้านคนนะครับถ้าแจกเท่านี้นะครับ ก็จะตกอยู่ราวๆประมาณคนละ 6,600 นะครับ ถ้าเอามาแจก2เดือนก็จะได้เดือนละ 3,300 นะครับถ้า3เดือนก็จะได้เดือนละ 2,200 ซึ่งอาจจะน้อยไปนะครับ ก็อาจจะไม่พอนะครับรัฐบาลต้องหาเงินมาเติมอีกถึงจะได้เดือนละ 3,500 3เดือนนะครับ ยังไงถ้าแจกแล้วก็แจกไปให้สุดเลยครับ 3,500 3เดือนเลยนะครับ ถึงจะดีนะครับ ชาวบ้านก็จะได้จับจ่ายใช้สอยมีเงินหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ที่ทางรัฐบาลได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับในโครงการคนละครึ่งเฟส3แต่จะได้เท่าไหร่ได้กี่คนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และหากมีข้อมูลความเคลื่อนไหวอะไรออกมานะครับทางช่องจะนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ